สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ วันนี้อนุมน้ำโขงพาเพื่อนๆ พาทุกๆคนมา เที่ยวหาดน้ำริน ทางโซนตะวันออกครับ เนาะก่อนที่จะไปทำงาน นะเพื่อนๆ ก่อนที่ไปทำงานครับ ก็เลยพาเพื่อนๆมา พาทุกๆคนมา ถ่ายคลิปเนาะ ได้ส่งให้เพื่อนๆเราได้ดูกัน ในโอกาสต่อไปครับเพื่อนๆ นะครับ อนุมโขงก็ ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยครับช่วงนี้เนาะเพราะว่า ทำงานครับผมทำงาน กลางคืนนะครับ กลางวันก็นอนเนาะไม่มีเวลาเลยเพื่อนๆไม่มีเวลาที่จะทำคลิปให้ ทุกๆคนได้ดูกันนะครับ วันนี้ก็เลยมีโอกาสนะครับ ออกบ้านมาไวหน่อย ก็ไปทำงานเหมือนเดิมครับ แต่ออกบ้านมาไวหน่อยเนาะ พอที่จะได้ทำคลิปส่งไปเพื่อนๆเราได้ชมกัน สวัสดีครับไปเลยครับ ครับผม ตอนนี้ก็อยู่โซนตะวันออกครับเพื่อนๆ อยู่โซนตะวันออกของหาดน้ำรินนะครับ วันนี้น้ำใส นะครับ น้ำใสมากนะครับ ดูครับเพื่อนๆ จะมีเกาะมีแก่งด้วยนะครับ เนี่ยมีเกาะหิน เนี่ยครับ มาใกล้ท่าเรือเลยครับเพื่อนๆวันนี้เนาะ เนี่ยครับท่าเรือ นะครับท่าเรือ วันนี้มาใกล้มากนะครับ มาใกล้มาก นะครับ นี่ก็คือสะพานที่วิ่งลงไปเนาะ วิ่งลงไปท่าเรือนะครับ สวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ นะครับ มาเก็บบรรยากาศสวยๆวันนี้น้ำทะเลใสๆเนาะ นะครับ ถ่ายเพื่อนๆเราได้ชมกันนะครับ อยู่ทางใกล้ทางไกล นะครับ ภาคเหนือภาคอีสาน ที่ไม่มีทะเลเนาะ หรือว่าประเทศที่ไม่มีทะเล อย่างประเทศเพื่อนบ้านเนาะครับ ประเทศเพื่อนบ้านเราถ้าไม่มีทะเลนะครับ ขนมโขงก็จะทำคลิป เพื่อจะส่งให้เพื่อนๆเราได้ชมกันเนาะ นะครับ ตอนที่มาชุดก่อนจะอยู่ทางทิศตะวันตกครับนู้นอยู่ทางโน้นครับผมอยู่ทางโน้นขนมโขงจะซูมให้ดูเนาะ โทษทีครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้เนาะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่วันนี้มาอยู่ทางนี้นะครับ มาอยู่ทาง ตะวันตกเนาะอ๋อมาอยู่ทางทิศตะวันออกโอ้ยพูด ผิดผิดถูกถูกยังไงไม่รู้เนาะ <laughs> เหมือนไม่เคยทำวิดีโอ นะครับ ก็เลยพาเพื่อนๆเรามาทำคลิปมา ดูวันบรรยากาศ ทะเลหาดน้ำรินนะครับ วันนี้ขึ้น เรื่อยๆครับเพื่อนๆไม่ถึงกับใหญ่เนาะ แต่ก็ไม่เล็กนะ <laughs> แต่น้ำมันใสอ่ะ น้ำมันใสเนาะน้ำไม่ขุ่นเหมือนทุกวัน นะครับ เนี่ยพาเพื่อนๆเรามาดูบรรยากาศสวยๆเนี่ยนะครับ อยู่ทางบ้านเราทางอีสานก็คง ไม่มีเนาะ ไม่มี อันนี้ก็เลยพา มาชมบรรยากาศสวยๆเนาะ นะครับแต่ทางนี้ไม่ค่อยมีป่าไม้นะเพื่อนๆไม่ค่อยมีต้นสนเนาะ ไม่ค่อยมีนะครับ จะเป็นที่โล่งนะครับ ส่วนมากจะเป็นที่โล่งนะครับ เนี่ยนะครับเป็นที่โล่งแบบนี้นะครับอันนี้เป็นศาลาพักนะครับ เวลาฝนตกฝนอะไรก็จะได้นั่งพักนะครับตรงนี้นะครับ อนุคงแว้นมาครับวันนี้แว้นมานะครับ เดี๋ยววันนี้แว้นมานะครับ โอเค เอาแว้นมาทำงานเนาะวันนี้ ก็อนุน้ำโขงก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็จะมาถ่ายทะเลวิวสวยๆให้เพื่อนๆเราดูในแต่ละวันเนาะครับ เพื่อ ความสวยงาม การพักผ่อน ถ้าวันไหนเรามีโอกาสนะครับมีโอกาสมาเล่น บ้านฉางระยองนะครับ ก็ออกมาท่องเที่ยวออกมาชมบรรยากาศแปลกๆแตกต่างกันเนาะ เราอาจจะไม่เคยเห็นทะเล เรามาระยองเราก็มาเพื่อนๆ หาดน้ำริน หาดพยูน หาดพลานะครับสามหาดเนี่ยนะครับ ใกล้กันนะเพื่อนๆไม่ไกลกันครับผมห่างกันไม่เกิน2 โล 2-3 โลเนี่ยนะครับห่างกัน เราสามารถมาพักผ่อนหย่อนใจ มาดูความสวยงามของทะเลได้นะครับเพื่อนๆอนุน้ำโขงก็ถ้าไม่มีโอกาสมานะครับไม่มีโอกาสมาก็ มาแวะเข้ามาชม นะครับในช่องอนุน้ำโขงเด้อครับช่องอนุน้ำโขง ทำคลิปเกี่ยวกับทะเลมากมายเลยเพื่อนๆเนาะไม่ว่าจะเป็นทะเล หาดพยูนทะเลหาด พลาทะเลหาด น้ำรินนะครับ อยู่ที่ ระยองนะครับอยู่ที่จังหวัดระยองเพื่อนๆก็ มีโอกาสก็ มาดูได้นะครับมาดูความสวยงามเข้าไป กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปพิมพ์คำว่าอานนท์ลุ่มน้ำโขงนะครับ ชาแนลเราก็จะเจอเลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะได้ถ่ายทำไว้ให้เพื่อนๆเราได้ชมกัน นะครับถ่ายทำไว้ให้เพื่อนๆเราได้ชมกันเนาะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ฝากคลิปนี้ฝากกดไลค์เนาะ กดติดตามไว้นะครับจะได้เห็นอนุน้ำโขง ทำคลิปให้เพื่อนๆเราได้ชมกัน นะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เพื่อนๆนะครับ ก็จะมองเห็นนิคมมาบตาพุดนะครับ ก็จะมองเห็นนิคมมาบตาพุดเนี่ยครับผมจะซูมให้ดู นะครับประมาณนี้เนาะ นี่ก็คือนิคมมาบตาพุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค คนเราเนี่ยนะครับ ถ้าเราจิตใจเราวุ่นวายเนี่ยเราก็จะมองไม่เห็นความสวยงามนะครับ เพื่อนๆ ถ้าจิตใจเราวุ่นวาย จิตใจเราไม่มีความสุขเนี่ย เราจะมองไม่เห็นนะครับ มองไม่เห็นความสวยงามของธรรมชาติที่มีอยู่ทุกที่เลยนะครับ มีอยู่ทุกที่ ในโลกใบนี้เนาะ เรา เปิดตา เอากิเลสตัณหาเอาความอยากที่มันมากๆเนี่ยออกไปก่อน ให้มันเหลือแต่ ธรรมดาธรรมชาติเนาะอยู่ในจิตใจเรา เราก็จะมองเห็นความสวยงามครับ ไม่ว่าอะไรมันก็จะสวยงามไปหมด ไม่ว่าจะเป็นน้ำทะเล ไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นป่าหญ้าป่าเขาลำเนาไพร ทุกที่นะครับ มันจะทำให้เรารู้เลยว่าสิ่งมีชีวิตนะครับ สิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ทำให้มันสวยงามนะครับทำให้มันสวยงาม อย่างหาดทะเลอย่างเงี้ย ถ้าเกิดไม่มีคนมันก็จะไม่เป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆ มันก็จะไม่เป็นแบบนี้ ก็จะไม่มีพวกปูนพวกอะไรอย่างนี้ ก็จะไม่มีที่ตกแต่ง แต่พอมีคนเข้ามาคนเราก็เข้ามาต่อเติมเสริมแต่งเนาะเพื่อให้บรรยากาศมันน่าอยู่มากขึ้น เพื่อให้บรรยากาศมันสวยงามมากขึ้นนะครับ คนเราจะได้แวะมาเที่ยวมา ดูความสวยงามเนาะ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยคลื่นกำลังดีเลยเพื่อนๆคลื่นนุ่มๆคลื่นใสๆเนาะ ความสวยงามของคลื่นนะครับ ประมาณนี้เนาะ คลิปนี้อานนท์ลุ่มน้ำโขงก็ฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้อานนท์ลุ่มน้ำโขงหน่อยนะเพื่อนๆอานนท์ลุ่มน้ำโขงก็จะได้มาทำคลิป ให้เพื่อนๆเราได้ดูได้ชมนะครับ ส่วนมากจะเป็นคลิปเกี่ยวกับทะเลเนาะจะอยู่ทะเล เพราะฉะนั้นก็ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน